การดูแลรักษาอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ 1. การดูแลรักษาจอภาพ จอภาพคือส่วนที่แสดงข้อมูลให้เรามองเห็น มีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ 1. ไม่จับหรือแตะที่จอภาพ 2. ระวังไม่ให้วัตถุหรือน้ำโดนจอภาพ 3. ไม่นำแม่เหล็กเข้าใกล้จอภาพ เพราะอาจทำให้จอภาพสีเพี้ยน 4. ใช้ผ้าชุบน้ำปิดให้แห้งเช็ดทำความสะอาด 5. ใช้ผ้าคลุมจอภาพหลังใช้งานเสร็จ 2. การดูแลรักษาแป้นพิมพ์ แป้นพิมพ์มีหน้าที่รับข้อมูลเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ มีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ 1. ไม่เคาะหรือกดแป้นพิมพ์แรงๆ 2. ไม่ให้น้ำหกบนแป้นพิมพ์ 3. ไม่กินอาหารขณะใช้งาน 4. ทำความสะอาดแป้นพิมพ์อยู่เสมอ ไม่ให้ฝุ่นจับ 3. การดูแลรักษาเมาส์ เมาส์ทำหน้าที่ชี้ส่วนต่างๆบนจอภาพ มีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ 1. วางเมาส์บนแผ่นรองเมาส์ 2. ไม่แกะลูกกลิ้งออกมาเล่น 3. ทำความสะอาดบริเวณลูกกลิ้งของเมาส์ 4. อย่าเคาะเมาส์กับพื้นแรงๆ 5. ระวังไม่ให้เมาส์ตกกระแทกพื้น 4. การดูแลรักษาเคส เคสคือส่วนที่บรรจุอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ เช่น ฮาร์ดดิสก์ แผนวงจรหลักหน่วยความจำ ซึ่งมีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ 1. ไม่ตั้งเครื่องไว้บริเวณที่มีแดดส่องถึง 2. ควรให้เครื่องอยู่บริเวณที่มีอุณหภูมิต่ำ 3. ระมัดระวังไม่ให้น้ำหรืออาหารหกใส่ตัวเครื่อง 5. การดูแลรักษาเครื่องพิมพ์ เครื่องพิมพ์ทำหน้าที่พิมพ์ข้อมูลที่เป็นข้อความหรือรูปภาพออกมาทางกระดาษ มีวิธีการดูแลรักษาดังนี้ 1. ปิดสวิตช์ทุกครั้งหลังใช้งาน 2. หากกระดาษติด อย่าดึงหรือกระชากกระดาษออก 3. ใช้ผ้าคลุมหลังใช้งานเพื่อป้องกันฝุ่นละออง